สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel จะพาท่านมาดูจุดข้อสังเกตนะครับของเหรียญนะฮะที่มีราคาหลักแสนนะครับนั่นคือเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่5ครับรศ127นะฮะช้างสามเศียรนะครับมงกุฎนะครับเขาดูกันตรงไหนครับของปลอมและก็ของแท้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะฮะ Siam Channel จะทำละเอียดที่สุดนะครับฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อให้นักสะสมนะฮะมือใหม่นั้นดูกันว่าจุดไหนของแท้ของปลอมนั่นเองครับเป็นรูปลักษณ์แบบไหนอยากรบกวนเพื่อนๆนั้นดูคลิปไปแบบช้าๆนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองครับถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันได้เลยครับเพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Siam Channel ด้วยแล้วกันนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญที่เรากำลังจะพูดถึงกันนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆสมาชิกนั้นส่งเข้ามานะครับทางช่องนั้นจำนวนมากครับในส่วนของเหรียญร.5นะครับซึ่งเป็นเหรียญนี้นะครับบางท่านก็เรียกกันว่าเหรียญหนวดนั่นเองครับเรามาดูกันครับลักษณะของเหรียญนี้แท้เขาดูตรงไหนนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่5นะครับฝั่งซ้ายจะเขียนคำว่าจุฬาลงกรณ์นะครับฝั่งขวาจะเขียนคำว่าสยามินนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีการผลิตออกมาไม่มากนะครับแต่ว่านะครับของปลอมนั้นเกลื่อนตลาดครับเรามาดูด้านหลังกันครับเป็นลักษณะแบบไหนครับด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของช้างสามเศียรนะฮะซึ่งมีมงกุฎนะฮะด้วยกันนะครับอยู่ด้านบนนะฮะจะมีคำว่าสยามรัฐอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารศ127ด้านล่างบอกราคาก็คือ1บาทนั่นเองครับทุกท่านครับหลายๆคนถือเหรียญนี้อยู่นะครับแต่หลายคนนั้นยังเกิดข้อข้องใจว่าเขาดูกันตรงไหนนะฮะที่จะทำให้เหรียญนี้นั้นมีราคาแพงแล้วก็เป็นของแท้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับจุดที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้มีด้วยกันทั้งหมดนั้นประมาณ15จุดนะฮะที่ควรสังเกตนะครับว่าของแท้ของปลอมนั้นเขาดูกันตรงไหนครับเรามาดูจุดแรกกันเลยครับเพื่อนๆครับเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่านี่ครับเป็นเหรียญที่ เป็นขนาดกลมนะฮะเป็นกลมมีขอบเฟืองนะครับนี่คือจุดที่ท่านควรสังเกตนะครับจุดที่1นะครับก็คือช้างสามเศียรนั้นเป็นเนื้อเงินครับ นะฮะแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับนี่คือจุดที่1นะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจุดที่2ครับต่อเลยนะครับจุดที่2นั้นช้างสามเศียรนั้นน้ำหนักประมาณ15กรัมครับเหรียญนี้นะครับ1บาท127นะฮะนี่คือน้ำหนักนะครับประมาณ15กรัมนะครับเพื่อนๆครับจำไว้นะครับ จุดต่อไปครับจุดที่3นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกลมด้านหน้าต้องดูโดดเด่นแบบนี้นะครับดูความคมชัดของตัวหนังสือนะฮะพระ เรียกว่านะฮะขออนุญาตนะครับก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอ อภัยนะครูบาอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับที่มีความรู้มากกว่า Siam Channel นะครับกับผมนะครับให้ขออนุญาตสมาชิกทุกท่านนะครับขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับเพื่อทำการบรรยายนะครับได้เข้าถึงนะฮะจุดสำคัญนะครับเพื่อใช้ศัพท์ที่เป็นศัพท์ภาษาเหรียญนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกนั้นเข้าใจได้ง่ายนั่นเองครับขออนุญาตใช้ศัพท์แบบธรรมดานะครับจุดที่3นั้นนะครับดูที่นะครับเส้นผมนะฮะของเหรียญนะครับของพระองค์ท่านนะฮะจะดูแบบ เขาเรียกว่าเป็นเส้นผมที่มีรอยแตกนะครับดูสวยงามมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งองค์ทรงเครื่องของพระองค์ท่านก็จะดูโดดเด่นมากเลยนะครับนี่คือด้านหน้านะครับจุดที่4ครับจุดที่4นะครับที่ควรสังเกตคำว่าสยามรัฐครับ นะฮะสังเกตที่หางถอฐานครับ นะฮะจะมีเส้นเล็กๆโซนกับหัวช้างครับเห็นไหมครับผมวงกลมให้อยู่นะฮะเห็นไหมครับจะมีเส้นเล็กๆนะฮะทะลุออกมาชนกับหัวช้างครับ นี่คือจุดที่4นะครับที่เพื่อนๆควรสังเกตนะฮะในส่วนของเหรียญที่เป็นของแท้นะครับ จุดต่อไปครับจุดที่5ครับเพื่อนๆครับคำว่า1นะฮะสระอึนะฮะหัวจะค่อนข้างกลมครับวงกลมให้ด้วยครับเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับ สระอึนะฮะหัวจะค่อนข้างที่จะกลมนะครับจะไม่แบนไม่เป็นรูปอะไรที่แบบเสียหายเป็นสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับสังเกตดูนะครับจุดที่6ครับคำว่า1บาทนะครับไม้เอกไม่ตรงนะฮะมีลักษณะโค้งครับสังเกตดูครับ จะไม่ตรงเป๊ะนะฮะแต่จะเป็นเหมือนโค้งออกไปฝั่งซ้ายนิดนึงผมวงกลมอยู่นะครับดูตามวงกลมของผมนะครับเพื่อนๆผมชี้จุดให้อยู่นะครับให้ท่านสังเกตตามนี้นะครับ นะฮะจุดต่อไปครับจุดที่7นะครับเป็นในส่วนของรอสอไม่กลมนะครับคำว่ารอสอนะฮะรอเรือกับสอสลานะครับสังเกตดูนะครับ แต่มีลักษณะคล้ายกับกระดองเต่าเห็นไหมครับ ตัวสอสลาฮะจะไม่กลมนะฮะปกติเวลาคนเราเขียนนี่ก็จะเป็นเหมือนคอควายและขีดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับแต่เหรียญนี้นั้นจะเป็นเหมือนหลังเต่าครับเหมือนกระดองเต่านะฮะสังเกตดูนะครับจุดนี้นะฮะ ปลายของสอสลานั้นจะแหลมนะฮะตรงปลายนะฮะจะแหลมนะฮะเห็นไหมฮะ เหมือนเขาควายนะครับเป็นโค้งๆเหมือนเขาควายจะแหลมนะฮะดู slope สวยงามครับ ไปกันต่ออีกจุดที่8นะครับที่เราจะให้เพื่อนๆสังเกตก็คือเล็บเท้าของช้างครับ จะไม่ค่อยชัดเจนนะฮะจะเป็นเหมือนธรรมชาติมากเลยนะครับถ้าเป็นชัดเจนแบบกลมๆเหลี่ยมๆนะฮะโอกาสปลอมสูงเลย นะฮะถ้าเป็นแบบอย่างนี้ฮะเป็น slope นะครับเป็นธรรมชาตินะฮะของช้างนะฮะ นี่ครับดูแบบนี้นะครับเล็บของช้างนั้นจะไม่ค่อยชัดเจนมาก นี่คือจุดที่8นะครับที่เพื่อนๆควรสังเกตนะครับสังเกตตามนะครับใครมีเหรียญนี้อยู่ในมือนะฮะหยิบขึ้นมาแล้วสังเกตตามเปิดคลิปนี้แล้วก็ดูตามจุดตามจุดไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของผิวของเหรียญนะฮะใต้งวงช้างนั้นมีเส้นเล็กๆนะฮะลักษณะคล้ายกับสายฝน ตรงของงวงช้างนะฮะท่านส่องเข้าไปดู จะเป็นผิวแตกๆเหมือนเส้นสายฝนนะฮะ นะครับจะไม่เรียบนะฮะเหรียญนี้นะครับ นะฮะนี่คือเกิดขึ้นจากบล็อกรุ่นเก่านี่ครับก็อาจจะไม่เนียนถึงขนาดว่าแต่ว่ามีความสวยงามนะฮะเหมือนเราฉาบปูนนะฮะเห็นไหมครับมีผมทำขีดแดงๆนะฮะไว้บริเวณผิวให้ดูอยู่นะครับส่องไปตามเลยนะครับหยิบกล้องขึ้นมาแล้วส่องตาม Siam Channel บอกกับเพื่อนๆเลยนะครับ มาต่อครับมาต่อครับเป็นนะฮะ จุดที่ 11นะฮะที่10ที่11นะครับขออนุญาตนะฮะในการขึ้นภาพเราจะอธิบายตามภาพนะครับลำดับไม่ต้องก็ได้นะฮะเอาที่ภาพแล้วกันดูที่ดวงตาของท่านนั้นคือด้านหน้า ดวงตาของพระองค์ท่านนั้นนะฮะดวงตาในหลวงของร.5นั้นนะครับจะดูอ่อนโยนเป็นธรรมชาติมากครับคล้ายกับมีประกายในดวงตา ท่านสังเกตดูครับผมวงให้อยู่นะฮะเป็นวงสีแดงนะครับสังเกตดูตามจุดนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะฮะส่องตามเลยเห็นไหมครับจะดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะฮะจะมีเรียกว่าถุงใต้ตาด้วยนะครับจะดูเหมือนภาพที่แท้จริงนะฮะเหมือนภาพจริงนะฮะประมาณนั้นนะครับมาต่อที่ขอบของเหรียญครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ
ขอบเหรียญเนี่ยจะสูงกว่าตรงกลางนะฮะ ขอบของเหรียญจะสูงกว่านะครับเพื่อนๆครับ ในส่วนของขอบสุดท้ายนะครับก่อนที่เป็นเฟืองอะฮะจะสูงกว่าที่เป็นขอบตรงกลางครับผมชี้ลูกศรให้ดูอยู่ เห็นไหมครับ ชี้ลูกศรให้ดูอยู่นะครับดูตามจุดนี้เลยนะครับไปกันต่อครับเพื่อนๆครับนะฮะแล้วคำว่านะครับที่อยู่ด้านหน้านะฮะต่อจากคำว่าสยามินนะฮะจะมีภาษาอังกฤษอยู่ A Party นะฮะมีความคมชัดนะครับโดยเฉพาะตรงกลางของตัว A จะต้องลึกนะฮะผมวงกลมต่อครับชี้จุดเลยครับส่องเข้าไปในตัว A เลยครับ ช่องว่างของ A นี่นะฮะจะเป็นลึกๆนะฮะจะไม่เต็มนะฮะจะไม่เต็มนะฮะในส่วนของตัว A ครับเพื่อนๆนะครับตัวหนังสือภาษาอังกฤษนั้นจะดูคมชัดแบบนี้นะครับไปต่อครับไปต่อนะฮะคำว่าสยามินนะฮะ ขอบตัวหนังสือนะครับมีความคมชัดนะครับนูนสูงมีลักษณะเป็นสันนะฮะตัวหนังสือนั้นจะเป็นสันนะครับจะไม่เรียบๆนะฮะ จะไม่ลื่นๆนะฮะจะเป็นคมเป็น เหมือนขีดได้สวยงามนี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูเลยคำว่าสยามินเห็นไหมครับตัวหนังสือนั้นจะคม นะครับมีความคมชัดนะฮะมีนูนสูงขึ้นมาจากผิวของเหรียญนะฮะจำนวนมากอยู่นะครับนะสูงพอสมควรนะครับไม่ถึงขนาดว่าติดนะฮะประมาณนั้นนะครับ ต่อที่นะครับอีกเส้นหนึ่งนะฮะก็คือมีเส้นสายฝนนะครับอยู่ใต้คางและก็ใต้ศีรษะบริเวณต้นคอนะครับขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับเพื่อทำการบรรยายง่ายๆครับสังเกตดูสิครับ ถ้าเพื่อนๆส่องเข้าไปบริเวณนี้นะฮะบริเวณคอของเหรียญนี้นะครับจะเป็นขีดเส้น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 เห็นไหมฮะผมขีดเป็นสีแดงให้เพื่อนๆดูอยู่ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ ในส่วนของของแท้นะฮะจะไม่เรียบนะฮะจะไม่รื่นนะฮะจะเป็นเหมือนเส้นๆอยู่นะครับบล็อกเมื่อก่อนนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ และก็มาถึงจุดที่ผมต้องบอกว่าคือจุดไฮไลท์หรือว่าเป็นอันดับแรกที่นักสะสมมือใหม่ ควรที่จะสังเกตเลยนี่ครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญมากๆสำหรับนักสะสมมือใหม่ที่ต้องดูเลยนั่นคือขอบเฟืองครับ ขอบเฟืองของเหรียญเนี่ยนะฮะ เหรียญปี127เนี่ยรศ127เนี่ยนะฮะช้างสามเศียรมงกุฎเนี่ย ขอบเฟืองนะฮะเรียงสวยงามนะครับไม่เป็นกระจิบกระจอบนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นขอบที่แบบขีดไม่สุดนะฮะ แบบนั้นปลอมนะฮะ ของแท้จะขีดสุดนะฮะตั้งแต่ซ้ายไปยันขวานะฮะของขอบนะฮะแล้วอยู่ตรงกลางนะฮะสังเกตดูครับจุดนี้ไฮไลท์หน่อย นะฮะโอกาสที่จะสูงดูจุดนี้ด้วยนะครับจะมีเส้นขนแมวอยู่ตรง ร่องของ ขอบเฟืองครับ นี่คือจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตนะครับนักสะสมมือใหม่ทุกท่านที่เคารพรักทุกท่านครับ นะฮะดูตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะฮะจุดแรกเลยแล้วกันค่อยไปไล่ดูนะฮะในส่วนของ จุดที่ Siam Channel บอกสักครู่นี้ค่อยไปไล่ดูใหม่ มาดูขอบนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับขอบเฟืองนั้นต้องมีเส้นขนแมวหรือว่ามีขีดเส้นตรงกลางอยู่ตรงร่องนะฮะ ตรงร่องของขอบเฟืองเนี่ยฮะผมชี้จุดให้อยู่นะครับผมชี้ลูกศรสีแดงให้เพื่อนๆดูอยู่ นี่ครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยละกันนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆครับจบไปแล้วในส่วนของนะครับคลิปนะฮะคลิปนี้ดูให้จบพบเงินแสนนะครับในส่วนของจุดข้อสำคัญของเหรียญช้างสามเศียรนะครับมงกุฎนั่นเองครับปีรศ127ของในหลวงรัชกาลที่5ครับหากท่านสังเกตดีๆนะครับท่านจะเจอของจริงแน่นอนครับแล้วเพื่อนๆนะครับเห็นดีมีประโยชน์ไหมครับในส่วนของคลิปนี้ถ้าเห็นดีและมีประโยชน์ครับโพสต์ใต้คลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับหรือเพื่อนๆนะฮะมีข้อไหนที่จะนะฮะเพิ่มเติมในส่วนของจุดข้อสำคัญของเหรียญนี้นะครับครูบาอาจารย์ก็สามารถที่จะนะครับโพสต์ใต้คลิปกันต่อได้นะครับในส่วนของจุดข้อสำคัญครับหากชอบคลิปนี้ครับขอความกรุณาครับกดถูกใจนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจนะครับในการหาข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆนักสะสมนั่นเองครับและเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆและการอัปเดตราคาเหรียญของเรานะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับเหรียญที่ท่านต้องการขายหรือต้องการให้ Siam Channel นั้นประเมินราคาหรืออยากสอบถามนั้นให้ขออนุญาตขึ้น QR Code และก็ ID Line ให้กับเพื่อนๆครับนี่คือ QR Code ของช่อง Siam Channel นะครับแล้วก็ ID Line ของเรามีด้วยกัน3รายด้วยกันนะครับไลน์ด้านบนนั้นสยาม4466นั้นเราตอบสดกับเพื่อนๆส่วนในส่วนของ2ไลน์ด้านล่างนั้นนะครับให้ขออนุญาตนะครับหากของท่านไม่ใช่สเปคที่เราต้องการหรือของท่านนั้นนะครับอาจจะไม่มีราคาหรือเป็นของปลอมนั้นเราให้ขออนุญาตนะครับไม่ได้ตอบกลับกับเพื่อนๆนั่นเองครับต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับเพื่อนๆครับ